นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็มาเดินเลาะตลาดนัดโพธิ์ทองนะคะ เพื่อนๆค่ะ ต้ม พอว่าเอาสองตัวก็ได้มั้ง
ใส่บาตร
ใส่บาตรแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยวก่อนลองดูก่อน ว้าวแกงนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นกระทะเลยนะคะน่าทานนะคะ นี่ก็จะเป็นซูชินะคะ ก็สี่โมงเย็นนะคะ แต่ว่าคนเยอะแล้วนะคะ ก็ เป็นช่วงนี้เทศกาลทำบุญนะคะ กินอะไรดี พอประเภทยำนะคะเพื่อนๆค่ะคราวที่แล้วก็ซื้อไปนะคะ ก็ขายดีเหมือนกันนะ ด้านนู้นก็เป็นซูชินะคะ ก็ตลาดนัดบ้านโพธิ์ทองนะคะ ก็ช่วงเทศกาลคนก็ เยอะหน่อยนะคะก็สี่โมงเย็นนะคะตอนนี้ก็คนเริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ เสื้อลายดอกก็มานะคะ <laughs> จัดเต็มมาเหมือนกันนะคะ เสื้อลายดอกนะคะเพื่อนๆค่ะ เทศกาลสงกรานต์ ร้านพวงมาลัย หวานหวาน อืม แห่
สิบบาท เอามาเลือกดูก่อนได้จ้ะสิบบาททุกอย่างเลยเธอเลือกดูก่อนได้จ้ะ ถั่วสิบบาทเลยตัวเองเลือกเอาเลยนั่นน่ะ
นะ ใส่ถุงรวมสองถุง
ยี่สิบค่ะ
รวมอันนี้
ถั่วไม่กินเหรอถั่วไม่กินเหรอ ถั่วสิบบาท มาตัวเองมา แกงไม่กินเหรอแกงหวาน กรอบแล้วสิบบาท
ไปหาสอยตาหากินไปนะคะค่ะ ก็ถ้ามาช้าก็จะหมดเร็วนะคะตลาดนี้ ก็เป็นตลาดย่อมๆนะ อะไรก็ยังมากันพังอยู่นะค่ะ อ้าว <laughs> เต็มมือเลยเดียวนะหนูมาเนี่ยโอ้ยหนูมาจะเป็นเดือนแล้ว
เป็นไงบ้าง
จะเป็นเดือนแล้ว
ไม่ได้เข้าไปหาที่บ้านเลย
ยังไม่มี แรกจะมาไม่ค่อยมีแรงเหนื่อย
โขกซ้ำ
กลายเป็นเหนื่อย
โขก
คืนใช่ไหมถ้าเอาคืนเนี่ยได้ได้อะไรกินน่ะเนี่ย
ซื้อเห็ดไปต้ม
อ๋อ เจอเพื่อนในหมู่บ้านนะคะ <laughs> เอาแวะทักทายกัน
ไม่มีสำเร็จล็อกไปล็อก
ของกินหลากหลาย ปลานึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะปลานึ่งปลานึ่ง น้ำพริกน้ำพริกปลาร้า <laughs> ปลาร้าหล่น ผักสดนะคะเพื่อนๆผักสดผักสด ของกินหลากหลายนะคะของกิน <laughs> นี่จะเป็นพวกอะไรนะมาล่านะคะมาล่ามาล่า มาล่ามาล่า ปลาเค็ม มะนาวบ้าน ผลไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ระกำ ระกำช้ำชอก เออยากได้ดอกไม้นะคะ
เขาบอกเขาเคยซื้อแบบนี้นะพี่
ดอกมะลิดอกดาวเรือง เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ ไอ้พวกผักคอสผักแคลอะไรไม่เห็นเจอเลย ด้านไหนนะ ผู้คนเยอะมากเลยนะคะตรงนี้ไม่รู้มุงอะไรนะคะกับข้าวโอ้โหข้าวไม่ถึงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะข้าวไม่ถึงเลยนะเจนอะไรอ่ะ
ไม่ถึงมีอะไรมั่งไม่รู้
ข้าวไม่ถึงเลยนะ เข้าแถวกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไม่รู้กับข้าวอะไร
เดินไปเดี๋ยวค่อยวนมาใหม่
เออ เดี๋ยวค่อยวนมาใหม่นะคะคนเยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ อากาศก็ร้อนด้วยนะคะบ่ายสี่โมงกว่า ๆ
ยี่สิบบาทเลยพี่ยี่สิบบาทครับ
ขนมนะคะขนมขนมขนม ต้มเลือดหมู แม่จะกินไหม ไปหาดูปลาก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะอากาศร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เครื่องเมย์ก็คอยจะรัวนะคะโอ้อันนี้โอ้หอยนะคะน่ากินมากๆเลยค่ะประเภทหอยค่ะ เป็ดก็เพิ่งกินไป เป็ดกินไปวันก่อน ฮะ อะไรนะ แล้วกินอะไรลง เก็บแล้วแต่ เอาไป จุกไว้นี่
สองอัน
ไหน ไก่ปะ จะเดินย้อนไปดูกับข้าวนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้คนเยอะนะคะ ส่องไม่ถูกเลยนะคะว่า จะกินอะไรเมื่อกี้นะคะ ร้าน ร้านข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเดินย้อนไปดูนะคะ เออ ซื้อขนมอะไรไปใส่บาตรอะเจ๊เอาขนมน้ำหรือขนมนี่มันก็เป็น แห้ง
เลือกก่อนได้นะคะ
มีแต่ผลไม้อะ
ๆฮะ
มีแต่คนใส่พวกของหวานหรือจะมา
อืม ก็ดูก่อน
เอาไง
ผลไม้ไง ผลไม้ก็เอาอะไรล่ะ
ก็ด้านหน้านี่ไง
ฮะ ข้างหน้า
หน้าพวกแอปเปิลพวกอะไร
อ๋อ
นะคะ
เนี่ยกับข้าวเนี่ยมีอะไรบ้าง
เปิ้ลส้ม ไม่เอาไม่ใส่
อาหารทะเล
ไม่เป็นฝรั่ง
โอ้โห แดดร้อนมากๆเลยฮะ
ขายขนมได้อย่างเดียว
เสื้อนะคะเพื่อนๆค่ะ เสื้อลายดอกนะคะ ลายดอกก็ยังจะฟ้ามอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น รองเท้านะคะ สารพัดรองเท้าซอยนู้นก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าของใช้นะคะเพื่อนๆเมย์ก็จะรีบนะคะ เดี๋ยวแม่ แม่จะรอกินข้าวนะคะเพื่อนๆค่ะ แถวคอยเลยนะคะ แกงนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะสั่งแกงขี้เหล็กนะคะ ก็คนเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ไม่ไม่สะดวกนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ขอจบคลิปลงคลิปไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดินซื้อของต่อนะคะ เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้วนะคะ ก็ไม่สะดวกในการถ่ายทำคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บายบายค่ะ